เพื่อนๆอุทัยพิษนะครับผมจาก เอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่น แล้วก็ศาสตร์พินิจวิศวกรรมนะครับวันนี้ช่างเขา กำลังจะหุ้มฉนวนเนาะ AERO นะครับหุ้มอะไรหุ้มท่อน้ำเห็นไหมเนี่ยเวลาเขากำลังตัดไปนี่ เวลาหุ้มท่อน้ำเราทำไงวะกบ ตัด45ใช่ไหม
ตัด45
45 45แล้วก็ไอ้ทากาวนะครับทากาวนี่
ทากาว
AERO เห็นไหมเนี่ย กาวต้อง AERO นะนี่กาวนี่โคตรดีนะครับ AERO Seal เนาะแล้วก็ AERO มีทั้งแบบแผ่นและแบบฉนวนแบบเป็นหุ้มท่อนะหุ้มท่อน้ำท่อน้ำยาเราลองดูนี่ครับเขาบาก45 2จุดเห็นเขาทากาวไปก่อนแล้วนะแล้วตรงนี้ครับก็ทากาวนะครับทากาวทามากไหมไม่มาก
ไม่มากครับ
ทาหมาดๆแล้วก็กดเข้าไปติดเลยนะลองดูลองดู เห็นไหมครับเนี่ยกาวแบบโคตรดีนะครับเห็นไหมนะ ไล่ด้านขอบให้ตรงนะโอเคเห็นไหมครับแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูกันโอเคครับเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เห็นไหมสวยเลยเห็นไหมเนี่ย90ไหมซินเห็นไหมนี่เห็นแล้วตัวนี้ก็ นี่ครับเห็นไหม เนี่ย90 90ไงก็180องศานะครับโอเคไหม แล้วก็45 45ได้ด้วยนะคือแล้วแต่เลยครับคือแต่ว่าประเด็นคือทำ45ตรงนี้นะ45ตรงนี้นะแล้วก็ทากาวนะครับแล้วเราก็บากกาวเห็นไหมเนี่ยแล้วตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นรูของตัววาล์วครับเราก็ต้องบากรูตัวเนี้ย คุณสมบัติของ AERO คือ รักษา เขาเรียกว่าไม่ทำให้เกิดการสูญเสีย ของน้ำที่เดินทางไปหาโหลดนะครับรักษาอุณหภูมิในน้ำไว้นะก็จะไม่ร้อนนะครับแล้วก็ป้องกันควบแน่นนะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาอะครับยืดหยุ่นได้ง่ายนะครับแล้วไม่ลามไฟนะครับเวลามีปัญหาเรื่องไฟไหม้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ AERO ของดีจริงนะครับแล้วมีทั้งฉนวนในตัวหุ้มท่อเป็นกลมเนาะแล้วก็ฉนวนหุ้มท่อแดงนี่ทองแดง นี่หุ้มท่อแดงนะครับ นี่หุ้มท่อน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะหุ้มนะครับแล้วก็ฉนวนแผ่นนี่ข้างล่างสิเห็นไหมส่วนแผ่นเราเอามาหุ้มแผ่นปั๊มเห็นไหมครับเนี่ยคอปั๊มหัวปั๊มหัวกระโหลกปั๊มนะครับแล้วก็ส่วนแผ่น หุ้มถังน้ำนะครับโอเคนะครับใครสนใจนะไลน์เข้ามาที่ @empress9 นะครับเรามีนะครับ ของแท้1,000,000%นะครับมีแบบเป็นโปรเจกต์โครงการขายเป็น10 ล้านเราก็ขายนะครับตัว AERO นะเราขายให้โครงการด้วยนะครับเป็นฉนวนที่ดีมีคุณภาพนะครับขายทั่วโลกนะครับโอเคใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย